สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาเจอกับนุกนะคะ วันนี้นุกจะมาแนะนำนะคะ app แต่งรูปนะคะที่ชื่อว่า Makeup Plus ค่ะ Makeup Plus เนี่ยหลายๆคนคงเคยเล่นมาแล้วแหละตอนที่แบบเขาออกมาใหม่ๆ แล้วมันก็ดังมากๆถูกไหมแต่ว่าวันนี้เนี่ยนุกมีกิจกรรมให้เล่นนะคะ แล้วก็เราจะไปสอนแต่งรูปใน Makeup Plus กันค่ะ ไปดูกันเลย อันดับแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มี app Makeup Plus นะคะ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยค่ะที่ App Store นะคะ หรือว่า Play Store ของเพื่อนๆนั่นเองนะคะ ก็พิมพ์ไปเลยว่า Makeup Plus เพื่อนๆก็จัดการดาวน์โหลดมาได้เลยค่ะ แต่ว่าอย่างของนุกนะคะ มีแล้วก็จะให้เพื่อนๆดูค่ะ เราก็กดเข้ามาใน app เลยนะคะ หน้าตาของ app เนี่ยก็จะเป็นสีม่วงๆแบบนี้ แล้วก็ของเขานะคะจะมีด้วยกันทั้ง สาม โหมดด้วยกันนะคะ ก็คือเป็น Camera นะคะ Editor แล้วก็ Tutorial นะคะ ในส่วนแรกเนี่ยก็คือ Camera นะ โอเคค่ะ หลังจากที่นุกถ่ายรูปตัวเองเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าของเรามาเป็นแบบนี้นะ ก็ในนี้เนี่ยเขาจะมีพวกแบบว่าเป็นเอฟเฟกต์ค่ะ หรือว่าฟิลเตอร์นะคะ ให้เราเลือกใส่นะคะ ก็จะมีอย่าง Eye Fantasy Natural นะคะ หรือว่า Funny นั่นเองนะ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยเขามีโหมด More ค่ะ ใน More เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าให้ดูเยอะมากๆ เป็นแบบลุคต่างๆนะ เช่น Pony อ่ะนุกลองดาวน์โหลด Pony มาเล่นดู ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะคะ เขาก็จะมีฟิลเตอร์ให้เลือกแบบหลายแบบมากๆนะ เป็นลุคต่างๆของ Pony นั่นเองนะคะ แบบนี้ วิธีการใช้นะคะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมาอยู่ในตัวฟิลเตอร์ของเราข้างล่างตรงนี้นั่นเองนะนุกจะลองใช้ Pony ให้ดูนะคะว่าพอเวลาเราแต่งออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะ อันนี้ก็จะเป็นรูปสดๆของนุกก่อนนะคะ เราก็จะลองกดดูทีละ step เลยว่าเออแต่งออกมาแล้วมันเป็นประมาณไหนนะคะ เราก็สามารถเนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ด้วยว่าเราอยากแต่งหน้าเข้มเบอร์ไหนนะ นุกชอบอันนี้เป็นพิเศษเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นไหมนะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบเหมือนอินเดียแดงอินเดียแดงหน่อย คือที่เกาหลีเขาฮิตมากๆเลยนะ นุกก็จะเอารูปนี้แหละ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กด save ได้เลยค่ะ นี่ มันก็จะเข้าไปอยู่ใน Camera Roll ของเราแล้วนะคะ ก็จะมีแบบ between ด้วย before and after แบบสะพรึงตึงๆกันไปนะคะ เรามาดูกันที่หมวดต่อไปบ้างนะคะ หมวดนี้เนี่ยคือหมวด editor ค่ะ editor เนี่ยก็นุกชอบอันนี้มากๆเลยตรงที่เราสามารถเลือกรูปที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ในเครื่องของเราเนี่ยมาแต่งได้เลยทันทีนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีเมคอัพโทนแบบต่างๆ ให้เราเลือกอยู่แล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบของเราเลยนะคะ อย่างนุกแนะนำนะคะว่าจะมี foundation นะ foundation เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะสีผิวเบอร์ไหน ต่อไปนะเป็นลิปสติกโอ้อันนี้ต้องบอกเลยว่าชอบมากๆนะ นุกจะให้แบบเพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ ว่าลิปสติกตอนแรกของนุกเนี่ยมันเป็นสีแบบพีชพีชอมแดงนิดนึงนะ แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนได้เลยนี่เห็นไหม แล้วเราเลือกความเข้มได้สมมติว่านุกทาสีแดงเข้มมันก็จะเข้มมากๆเห็นไหมพอเราได้แล้วนะคะ เราก็ไปกันต่อที่ blush ค่ะ บางคนเนี่ยบางวันเราอาจจะแบบแต่งหน้ามาไม่เต็มที่ใช่ไหมเราก็สามารถใส่เพิ่มได้นะ อย่างนุกนี่ชอบสีนูดนะคะ มี contour ด้วยขี้เกียจ contour ใช่ไหมแต่งหน้าจัดไปเลย นี่เป็นไง contour นิดนึงรวมไปถึงเขียนคิ้วนะคะ เราก็เลือกได้เลย ที่สำคัญเนี่ยเขามีแบบอายแชโดว์ให้เพื่อนๆเลือกนะคะ ว่าเกิดว่าเราอยากแต่งตาสีนี้มันจะออกมาเป็นยังไงนะ อย่างนุกเนี่ยเลือกโทนสีน้ำตาลไปนะคะ ก็จะดูตาแบบแบ๊วๆขึ้นไปอีกเห็นไหม นี่ก่อนหลัง เขียนอายไลเนอร์เพิ่มนิดนึง ดูเป็นผู้เป็นคน มาสคาร่าก็มีนะคะ เผื่อว่าขี้เกียจติดขนตาอยากให้ขนตาดูยาวขึ้นอะไรงี้ ใสๆแบ๊วๆมันแก้วแตงกวา ตาสองชั้นไม่อยากไปทำก็ปรับใน app เอาเลย หลังจากที่เราแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถกด save ได้เลยค่ะ มันก็จะเข้าไปอยู่ใน Camera Roll ของเราเลย มันก็จะมีโหมดที่สามนะคะ ก็คือเป็น Tutorial นั่นเองนะ อย่างใน Tutorial เนี่ยข้างในก็จะมีแบบ Beauty Blogger ต่างๆ ที่เราเคยเจอกันแบบใน YouTube เขาก็จะแบบเป็นลิงก์ YouTube ให้เราดูเลยว่าเออลุคนี้เนี่ยในของจริงแต่งยังไงนะคะ เราจะได้ไม่สวยแค่ใน app นะคะ ตัวจริงเราก็จะได้สวยด้วยนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูรูปที่เราแต่งกันมาได้ดีกว่านะคะ ว่าในแบบ Camera Roll ของเราเนี่ยประสิทธิภาพของมันจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ยสวยเห็นไหม แล้วก็แบบรูปเมื่อกี้ที่เราถ่ายกล้องสดนะคะเฮ้อมีความ pony pony จ๋า <laughs> นุกนะคะก็มีกิจกรรมนะคะมาบอกกับเพื่อนๆค่ะเพียงเพื่อนๆนะคะ ถ่ายรูปของตัวเองนะคะ แล้วก็เอาไปแต่งใน Makeup Plus นะคะ ในโหมดของ Editor นะ ก็จะมีให้เราตกแต่งอยู่นะคะ ก็สามารถไปตกแต่งนะ อัพโหลดลง Instagram นะคะ พร้อมทั้ง Hashtag นะคะ ตรงนี้เลย Hashtag ให้ครบนะคะ เพื่อนๆนะคะ สามารถส่งรูปได้ถึงวันที่ เจ็ด กันยายนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าใครจะได้ไป London Fashion Week นะคะสำหรับนุกนะคะก็จะร่วมเล่นด้วยนะคะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันร่วมโหวตนุกด้วยนะคะ ด้วยการติด Hashtag Makeup Plus ndmikkiholic นะคะ ก็เป็นการโหวตให้นุกนะคะ ได้ไป London Fashion Week นะคะ อยากไปลอนดอนมากคิดถึงอังกฤษนะคะฝากเพื่อนๆนะคะ ไปกดไลค์กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติด Hashtag ให้นุกด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย